สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ยายปังก็จะพามาบำรุงพืชผักสวนครัวนะคะ ที่ยายปันบำรุงเอาไว้เนี่ยค่ะ เป็นต้นพริกนะคะ ใบเขียวใบงามมากเลยลำต้นแข็งแรง เร่งการเจริญเติบโตทำให้ดินของเราร่วนซุย ติดดอกติดผล ไม่ว่าจะเป็นมะเขือนะคะ ที่ยายปันใช้บำรุงเอาไว้เนี่ยค่ะ เร่งโตเร่งเขียวเหมือนกันนะคะ เราก็จะไปดูปุ๋ยที่ยายปันใช้บำรุงกับพืชผักสวนครัวค่ะ ดูปุ๋ยค่ะ ที่ยายปันใช้ในสวนก็จะเป็นปุ๋ยคอกเป็นขี้วัวนะคะ ที่เราหาได้ง่าย ๆค่ะ จากพื้นบ้านของเราเนาะเราก็เตรียมนะคะไว้1 กิโลแบบนี้เลย เราก็ ปุ๋ยคอก1 กิโลนะคะ เอาน้ำใส่10 ลิตร แล้วเราก็หมักทิ้งไว้เลยค่ะ3 วัน 5 วันก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราอยากใช้นานๆนะคะ เราก็ ใส่น้ำกากน้ำตาลก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีกากน้ำตาลเราก็ใส่ EM ก็ได้ค่ะ หรือน้ำตาลทราย ก็ได้เหมือนกันนะคะ ใส่ก็ประมาณครึ่งกิโลเนาะ จะไม่มีกลิ่นเหม็นเลย น้ำหมักขี้วัวของเราก็จะมีไนโตรเจน มีฟอสฟอรัส มีแคลเซียม มีธาตุอาหารมากมายเลยค่ะ ออกสีดำแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ที่ใช้นะคะยายปังก็จะเอาใส่ประมาณ1 แก้ว น้ำ10 ลิตรค่ะ เทลงไปเลย เนี่ยค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้าอ่อนเล็กๆก็ใช้รดได้ นะคะยายปังก็เอาใช้ในสวน เราไม่ต้องไปหาปุ๋ยให้ยากเลยนะคะ หมักทิ้งไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรดกันเลย ต้นพริกนะคะ ที่ยายปังปลูกไว้ก็ใบเขียวใบงาม ติดดอก แล้วนะคะ ติดลูกแล้วค่ะ ยายปังก็จะใช้รดเลย ใช้รดที่โคนเลย ยายปังก็จะใช้รดนะคะ สัปดาห์ละ2หรือ3ครั้งค่ะ ใช้รดบ่อยๆได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวนะคะยายปันเพิ่งปลูกเอาไว้นะคะ เจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ใบเขียวใบงามด้วยนะคะ เขือของเรานะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ มาดูนะคะ ผักชียายปานหว่านเอาไว้นะคะโอ้โหขึ้นอย่างงามเลยนะคะ ใบก็เขียวใบก็งามด้วยนะคะเนี่ยค่ะ กำลังงอกเนาะ ยายปังก็จะใช้รดเลย บำรุงต้นกล้าอ่อนเล็กๆแบบนี้ก็บำรุงได้นะคะ กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นผักชีเหมือนกันนะคะ ผักชีของเรานะคะ ถ้าเป็นต้นกล้าอ่อนเล็กๆแบบนี้ค่ะรดน้ำให้ระวังด้วยนะคะ เราต้องใช้บัวรดน้ำที่มีรูเล็กๆอะค่ะ เพราะว่าต้นกล้าอ่อนของเรายัง เล็กอยู่ กระถางนี้นะคะจะมีแตงกวานะคะกำลังออกดอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแตงกวาฟักแฟงนะคะ ที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ ใบเริ่มเขียวแล้วยายปังเพิ่งจะทำค้างให้เขาเนาะนะคะให้เขาเลื้อยขึ้นไปแบบนี้ ลองไปทำใช้ดูนะคะ น้ำหมักขี้วัวแบบสูตรง่ายๆเลยค่ะ เอาไว้ใช้ในสวนของเรานะคะ พืชของเรานะคะ จะได้ใบเขียวใบงามค่ะ ทำให้พืชผักในสวนของเรานะคะ เขียวงาม สูตรบ้านๆของเรานะคะ ก็หาได้ง่ายด้วยค่ะ ลองทำใช้ดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ